กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ในพื้นที่ประเทศเซาท์ซูดานค่ะ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 4 ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทำความสะอาดและซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดณศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้แห่งชาติ Tree Nursery ประเทศสาธารณรัฐเซาท์ซูดานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2566ซึ่งกิจกรรมจิตอาสาค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะช่วยปลุกจิตสำนึกให้คนในสังคมเกิดค่านิยมใหม่ๆให้รู้จักการเป็นผู้ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นรู้จักเสียสละแรงกายแรงใจในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยเหลือสังคม ดังนั้นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวเซาท์ซูดานได้เรียนรู้และเห็นถึงความสำคัญในการมีจิตอาสาและจิตสาธารณะนับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือสังคมที่เราอาศัยอยู่ได้ดูแลพึ่งพากันและกันช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตแก่ตนเองชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ